ค่ะ ดิฉันนางสาว NATNAREE MITDee ปวส หนึ่ง ห้อง สอง แผนกคอมฯธุรกิจ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้งานบน Instagram ค่ะ นี่คือหน้าต่างของ Instagram และนี่ก็คือโพสต์ของเพื่อนของเราบน Instagram นะคะ ค่ะ เอ่อ ปุ่มแรกนี่เป็นปุ่มเหมือนรูปบ้าน ก็เป็นโพสต์ต่างๆ ส่วนตรงคำเออตรงนี้แว่นขยาย แว่นขยายก็เหมือนว่าให้เราค้นหาเพื่อนตรงนี้ เราก็พิมพ์ไปว่าเราต้องการหาใคร ส่วนอันนี้ก็เป็นวิดีโอที่คุณอาจถูกใจหรือรูปภาพของเพื่อนที่ลงใน Instagram ค่ะ เออเราอยากดูรูปภาพเต็มๆ เราก็กดอย่างรูปนี้ อ่ะ เราก็กดค้าง มันก็จะขึ้นมาเต็มๆ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปกล้องก็ มันก็จะมีแกลเลอรี่ รูปภาพ หรือวิดีโอ ถ้าเกิดเราต้องการลงรูปแกลเลอรี่ แกลเลอรี่ก็เป็นรูปภาพที่มีอยู่แล้วในอัลบั้ม เราก็เลือกมาหนึ่งรูป อันนี้มันรูปนี้มันใหญ่เกินไป มันดูไม่สวย แล้วก็ให้กดด้านซ้ายมือที่เป็นลูกศรขึ้นลง อ่ะ มันก็จะพอดี แล้วก็ให้กดคำว่าถัดไป เดี๋ยวนี่เห็นไหมเออมันก็จะขึ้นมาว่าให้เราเลือกสี อันนี้แต่ใช้สีเดิมมันจะสวยอยู่แล้ว หรือกดแก้ไข ปรับความคมชัด เอ่อ ของสีภาพ มันก็จะชัดไปไหมก็กดเรียบร้อย หรือกดที่ความสว่างของรูปภาพเราก็กดไป กดไปปุ๊บแล้วก็กดเรียบร้อย อ่า แล้วเราก็กดคำว่าถัดไป ถัดไปเสร็จมันก็จะมีให้ขึ้นแบบนี้ ก็คือว่าเขียนบรรยายคำเขียนคำบรรยายภาพ หรือแท็กผู้คนเพิ่มสถานที่ หรืออาจจะแชร์ไปบน Facebook หรือ Twitter แล้วให้กดแชร์ค่ะ แล้วก็ แล้วก็กลับมาแล้วก็กากบาทอีกหนึ่งที นี่ก็จะเป็นตรงหัวใจ หัวใจก็คือว่ามีคนมาถูกใจรูปภาพเราค่ะ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของเรา โปรไฟล์ส่วนตัวหรือโพสต์ของเรา